อู้ งามๆ พี่น้องเลย แม่นบ่พี่น้องว่าเห็ด แม่นเห็ดไข่โขกอยู่บ่ แต่นั่นก็คือเห็ดไข่นะครับนี่ พี่น้องเบิ่งนะครับ บ่ได้เพิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกเนาะ แต่ว่าได้เห็ดระโงก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับผม มาเบิ่งหม่องมันเคยออกครับผม อันนี้ก็ลงรถปุ๊บ
เห็นบ่ กำลังเป็นหัวกระสุน
ป๊าด พี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พี่น้องเห็นบ่
แม่นเบิดเลย พี่ ระวังเท้าเด้อ
พี่
ต้องเปิดไปเรื่อยๆ เปิดไป ของแท้เลยบัดนี้
โอ้ย
หมู่ใหญ่บ่ มาเบิ่งนำกันพี่ กำลังเป็นหัวกระสุน
พี่ พี่น้อง ข้างทางเลยเด้อพี่น้องนี่ ทางมาเลย <laughs> พูนพี่น้อง โอ้ย ลามไปพูนพี่น้อง ป๊าด ป๊าด พี่ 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 พี่น้อง
แม่นเบิดเลย มายามใดบ่ผิดหวังเนาะ
ยาทามาอยู่บ่ล่ะนี่
ไม่ได้กระตา มันมานำกันพี่น้องว่าติ
อู้ พี่น้อง
หมู่ใหญ่บ่
หมู่ใหญ่เติบแล้ว เห็ดปวกแดง เห็ดปวกฟานพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่ง เขาว่าเห็ดปวกดำออก แต่ว่าพ้อเห็ดปวกแดงพี่น้อง หมู่ที่สองของปีนี้อีกเลย ซุ่มน้อยๆ บ่นับเด้อพี่น้องเด้อ กำลังทังขึ้นพี่น้อง นำกันครับ นี่พี่น้อง ลามไปเด้อพี่น้อง แม่น เดี๋ยวสิค่อยเปิดไปให้แม่บ้านเพิ่นจกเอาพี่น้อง <laughs> ขุดเอา ความเปิดเบิ่ง นี่พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ พี่น้อง เอาเลย
ขาวงาม
พี่น้องเนาะ โอ้ หมาน หมาน หมาน
งามแฮง
ปื๊ด พี่น้องเอ้ย อยู่ข้างทางเลยพี่น้อง จอดรถปั๊บ เห็นเลยนะ แม่บ้านเพิ่นเห็นครับผม มา เบิ่งแล้วคือสิบ่ใหญ่ส่ำหมู่ที่ว่าเอาเที่ยวก่อน แต่ก็งามแฮงพี่น้องเอ้ย กำลังสัดขึ้นเนาะ ยุงก็หลายหลาย เป็นหัว นี่พี่น้อง จังซี่เลย เดี๋ยวเคลียร์ๆ เบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตทายากันยุงก่อน บ่ทันได้ บ่ทันได้เข้าน้ำอยู่ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวอันนี้เพิ่นเคลียร์ก่อนนะครับเนาะ ผมขออนุญาตทายากันยุงก่อนครับผม มาเบิ่งพี่น้อง ให้แม่บ้านมาเบิ่ง มันแม่นเห็ดระโงกบ่ แม่น อุ้ย แม่นอีหลีพี่ พี่สองตูมบักใหญ่ ป๊าด พี่น้อง ที่แรกเห็นบานเห็นไข่อยู่พุ้น มาเห็นตูมนี่มั่นใจได้เลย แม่นเห็ดระโงกแท้ <laughs> ที่แรกบ่มั่นใจเด้อพี่น้องเด้อ อู้ งามๆ พี่น้องเอ้ย ใส่
บ่แม่น
ไม่ยัง เอา อันนี้ไข่มันครับ มีมีดปาดอยู่บ่ล่ะ นี่พี่น้อง คิดว่าแม่นอยู่เด้อ เห็ดบ่หันหมู่หันเด้อพี่น้องเด้อ ได้หมู่น้อยครับผม บ่ถึงกับว่าหมู่ใหญ่เนาะครับเนาะ แต่ก็ได้งามอยู่ พอดีงาม นี่ครับผม เอาแล้วพี่น้อง ข้าแต่ลงรถเด้อพี่น้องเด้อ นั่นดิ
มาอยู่บ่
เฮ็ดหยังซั่น
เฮ็ดพี่เบียร์
พี่เบียร์ บ่ทันได้ไปเอา เดี๋ยวสิวนไปเอา แจรถ ฮะ เห็ดปวกบ่ ก็เดี๋ยวหากันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ ยกแรกแหกหมานนะครับเนาะ หมาน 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 หมานแต่ลงรถนะพี่น้อง ติดตามกันต่อไปครับ พี่น้อง <laughs> มองจอดรถ ย่างมานี่มาพ้อเห็ดอันนี้อีกพี่น้อง นี่ครับผม เขาเอิ้นว่าเห็ดอิหยังบุนี่ หมูเขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดหยังก่อนนี่ เนี่ยเขียวๆ นี่ แม่นบ่ นี่พี่น้อง แม่นบ่พี่น้องว่าเห็ด แม่นเห็ดไข่โขกอยู่บ่ แต่นั่นก็คือเห็ดไข่นะครับนี่ ดอกงามเด้อครับเด้อ คันเคลียร์นี่นะ เป็นตาเห็นหลายอยู่ผมว่า ก็ผมย่างมาผมพ้อเห็ดเผิ่งครับ เห็ดเผิ่งมันดอกสีเหลืองๆ อะ แต่ว่าผมบ่แน่ใจมันกินได้บ่ได้ ผมก็เลยบ่ได้เก็บมา เดี๋ยวติดตาม ใส่ เป็นเห็ดระโงกบ่ ย่างไปเบิ่ง อึ๊บ แม่นแหละ แม่นอยู่บ่ อึ๊บ เห็ดระโงกพี่น้อง นี่เก็บเห็ดรวม เห็ดระโงกขาวพี่น้อง อ้าว มาดิพี่น้อง บ่ทันได้ไปไสเด้อนี่เด้อ <laughs> ครับ หากันต่อไปครับผม พี่น้อง มาพ้ออีกหมู่หนึ่งแล้วครับผม เห็ดปวกแดง แต่หันเป็นแบบบาน โอ้ย พี่น้อง ไปพุ่น นี่ พุ่นพี่น้อง กำลังงาม บานงามเลยพี่น้องเด้อ บานแข็งเลย เอา แม่บ้านเพิ่นจัดการ ผู้เห็นผู้บ่เห็นคือว่า แสดงว่าอันหมู่ที่เฮาเคยเอามันต้องออกแน่นอน แม่น เพราะว่ามันออก มันกลับมาออกอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปเบิ่ง
แต่ว่าปลาของคุณเก็บไปเข้าไปได้ที่แหลม
เป็นแบบบานแข็งเลยพี่น้อง
เมื่อวานพอดีเนาะ
แม่น เมื่อวานนี่พอดีงาม สองหมู่ แต่หมู่บ่ใหญ่ หมู่หนึ่งจูม หมู่หนึ่งบาน นี่ยังอยู่บริเวณรถอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย <laughs> ยังอยู่บริเวณหม่องจอดรถอยู่ ปาด คันออกล่าออกเลาะนี่สิบ่คักปานหยังบ่นี่ เห็ดมันออกแล้วเขาเจ้าบ่ทันมาพี่น้อง
เขาเจ้าไปหาเห็ดเขากำ
แม่น เขาเจ้าไปทางอื่นอยู่ ก็เลยดีเฮาพี่น้องเอ้ย บ่ได้หาฟ้าวเด้พี่น้อง ถ้าคนหลายนี่ฟ้าวนำกันบ่ลุกบุบบับเด้ เห็นอันแม่ใหญ่จินดาแล้วว่ามันออก บอกเมื่อวานนี่
บานแข็ง
บานแข็งงามอันนี้พี่น้อง
เต็มตา
เออ เอาโอเคครับผม ไปเบิ่งกันต่อไปพี่น้อง ย่างมาเรื่อยๆพี่น้อง เห็ดรวมละส่วน บ่พ้อเห็ดปวกเด้ พ้อเห็ดนี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งสาด เห็ดเผิ้งนกยูงอันเดียวกันบ่ เห็ดเผิ้งนกยูง โอเคครับ สองดอก ยังบ่พ้อเพิ่มเติมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปวก พ้ออันหมู่ละสามสี่ดอก มาทันได้พ้อหมู่ใหญ่ ครับพี่น้อง แม่บ้านว่าให้มาเบิ่งอันเห็ดอันนี้ครับผม พี่น้อง เต็มเลยครับผม พี่ หมู่บักใหญ่ เอิ้นว่าเห็ดหยังเกาะ เห็ดก้ามปู เห็ดมันปู ฮู้แต่ว่าหลายแฮงพี่น้อง อันนี้เห็ดข้าวแป้ง เอาอยู่บ่นี่ เก็บไป สียังไงมาสวยแท้ พี่น้อง คุณเด้อ อ้วน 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 ย้ายไปสุดพุ่นพี่น้องเอ้ย เก็บดึงเลยแม่นบ่ เก็บให้เบิ่งพี่น้อง สีมันงามแฮง อยู่นี่แหละ
ทำไมมันเยอะจังเลย เก็บผล
<laughs> มันแสบบ่ล่ะ เอา มันเจ็บก็เก็บพุ่นตัว
เจ้าก็ยังไม่เก็บแล้วกิน ก็แกงใส่กัน บ่กล้า
กินได้บ่ได้บุ อ่ะ <laughs> ได้บ่ได้ ฮู้แต่ว่าหลายแฮง เห็ดรวมหลากสีสันเลยพี่น้อง อุ้ย มีแต่ขี้ดินแท้ ยานี่ก็ใกล้สิเบิดฤทธิ์แล้ว ต้องเติมยา
โอ้ย ไปเบิ่งดอนพะยูนเนาะ
ใช่ก็
ดอนพะยูน
บ่แม่นเราหาละบ่พะยูน หลายแฮงพี่น้อง เลือกเอา เลือกเอาแต่อันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ เอา แม่บ้านเพิ่นเก็บพี่น้อง
ขนไปหอบ
แม่น ลาม ลามมาจนพี้ บ่ได้ เออ <laughs> ครับพี่น้อง มาสรุปผลงานครับผม อ่ะ พี่น้องเบิ่งเลยครับ บ่ได้เพิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกเนาะ แต่ว่าได้เห็ดระโงก เป็นเห็ดรวม เห็ดเผิ่งอิหยังเอิ้นว่าหยังนี่
เผิ่งไฟ
เห็ดเผิ่งไฟ อันนี้เห็ดเผิ่งสาดบ่ ข้างล่างก็สิเป็นเห็ดปวก เห็ดปวกแดงนะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกแดง เห็ดปวกดำ เห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดเผิ่งไฟ เห็ดเผิ่งสาด กับเห็ดหยัง เห็ดมันปู แม่นบ่พี่น้อง นี่เด้อ บ่แม่น
กินได้บ่บุ
จะกินได้บ่ได้ เดี๋ยวไปถามมันผู้เฒ่าอีกครับผม ผลงานมื้อนี้ก็ใส่ได้พอสมควรเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ สำหรับการหาอยู่หากินครับผมมื้อนี้ โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เจอกัน EP หน้าครับ สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ